น้องไอซ์น้องไอซ์มาถึงแล้วนะคะ น้องไอซ์กำลังจะไป
ก็เรียกกินข้าวอยู่ก็พากันไป
อากอดหน่อยค่ะ อ้อมกอดแห่งความคิดถึงนะคะ น้องไอซ์จะ กลับไปพักที่นครพนมนะคะ
ฝากนะคะฝาก โอ้ยไปเลย บ้านเล็กไปสารวัตร ว่างๆก็ไปเที่ยวกรุงเทพไปนอนบ้านน้องไอ เออไปสิเออเนาะ ไปวันที่น้องไอซ์หยุดจะได้เจอน้องไอซ์จะได้พาไปเที่ยว น้องไอซ์อยู่วันไหนวันจันทร์ ตอนนี้วันจันทร์ ไปเลย ไปนอนที่บ้าน กินแกงหน่อไม้กินได้หมด กินได้หมดลูก
นึกว่าไปถึงนครพนม
ยายต้องมารับป้าแตนลุงพลไปด้วยไง
จะไป
เขาจะไปส่ง
ไปวันนี้นะ
ได้
ไปพรุ่งนี้เช้าพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวพาไปเที่ยว
แต่พรุ่งนี้เราไปโอเค
โอเคไหมคะ ห้ามไปบ่นที่ไหนอีกนะ อย่าให้ได้ยินอีกนะไปบ่นอีก นะไปนั่ง
ก็ดูยายลองบอกว่าพรุ่งนี้เราไม่ได้ไปยายลอง
เข้าใจผิดเออ แม่คน
เออ
ป้าแตนคะขอถ่ายรูปด้วยนะ
ไวมากต้องคุยกันก่อนให้เข้าใจ ไปด้วยกันก็บอกแล้วว่าไปด้วยกัน
ยังอีกคนหนึ่งค่ะขอถ่ายรูป
ล้างหน้าแป๊บนึง
ฝากค่ะฝากหน่อยค่ะ
เข้ากันหน้าหนูนี่อะไร
โอ้มีแต่คนสวยๆนะคะทางด้านนี้นะคะ
หนึ่งสอง เอฟ ซี ป้าแตนนะคะ
ไปเลย
ไปทานอาหารแบบไหน พอดีทางนี้เขาก็จะไปนครพนมกันไปกินกัน
ไปไหนก็ไปเนาะ
เฮ้ยยังไม่ได้ขึ้นเลย อ่ะยังไม่ได้ขึ้นรถเลยค่ะ รถออกแล้ว
สงสัยไปได้ทองเส้นใหญ่ เพราะแม่คนนั้นเขาจะทำให้
อ๋อ น้องไอซ์ไปแล้วนะคะ
เพียงเท่านี้